ตงเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่กลับมาติดตามประเด็นการเมืองร้อนเอ๊ะเมื่อวานนี้ตอนที่บิ๊กป้อมไปลงพื้นที่ที่จังหวัดตากที่แม่สอดเนี่ยทำไมคนที่ไปต้อนรับมีหลายคนเลยเป็นสสของพรรคเศรษฐกิจไทยเอ้าโดนขับออกจากพรรคไปแล้วไม่ใช่หรือท่ามกลางกระแสข่าวว่าผู้กองธรรมนัสจะพาบรรดากวนพรรคเศรษฐกิจไทยนี่แหละฮะกลับมาสังกัดพลังประชารัฐเดี๋ยวช่วงหน้ามาวิเคราะห์กันหน่อยครับเนชั่นทันข่าวเช้าครับ
ฉลองครบรอบ สามสิบห้า ปี ที พี ไอ โพลีน รับโปรโมชั่นสุดคุ้ม สอง ต่อ ทั้งลดทั้งแถม ต่อที่ หนึ่ง ได้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อที่ สอง ได้สินค้าแถมฟรี เริ่มช็อปกันเลยที่ call center ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม ห้า เก้า หก แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด ห้า หก หก ศูนย์ แปด ห้า หก ห้า เว็บไซต์ ที พี ไอ โพลีน ดอท คอม ไลน์ at ที พี ไอ พี แอล Lazada Shopee ร้าน ที พี ไอ รักสุขภาพ และปั๊มน้ำมัน ที พี ไอ ทุกสาขา ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ กันยายนนี้ เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด
กองทุนหมู่บ้าน กองทุนเพื่อทุกคนทุกบ้าน
วันนี้เราจะพาไปพบกับเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองที่ได้รับรางวัลด้านการส่งเสริมการแก้ไขปัญหากองทุนหมู่บ้านกันนะครับ
สำหรับเครือข่ายกองทุน หมู่บ้านอำเภอบ้านนาเนี่ยมีขอบเขตรับผิดชอบนะเครือข่ายทั้งหมด สิบ ตำบล ก็มีกองทุนที่รับผิดชอบทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบห้า กองทุนสำหรับวิธีการบริหารจัดการกองทุนสวัสดิการสมาชิกเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านอำเภอบ้านนาเนี่ยมีวิธีการโดยที่ว่าคณะกรรมการเนี่ยก็จะให้เครือข่ายกองทุนหมู่บ้านทั้งแต่ละตำบลเนี่ยให้สมาชิกผู้ที่กู้เงินอีกส่วนหนึ่งคนที่เป็นสมาชิกกองทุนหมู่บ้านแต่ไม่ได้กู้เงินก็สามารถที่เป็นสมาชิกกองทุนนี้ได้สำหรับจุดเด่นของกองทุนสวัสดิการตรงนี้ก็คือเราจัดตั้งขึ้นมาเนี่ยโดยไม่หวังผลกำไรสิ่งใดทั้งสิ้นเราตั้งขึ้นมาหลักๆก็คือต้องการที่จะช่วยสมาชิกกู้เงินจากกองทุนหมู่บ้านไป ในกรณีที่สมาชิกที่กู้เงินจากกองทุนหมู่บ้านไปเนี่ยกู้เงินไปแล้วเสียชีวิตทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะนะทำการหักเงินหนี้พร้อมดอกเบี้ยของสมาชิกรายนั้นแล้วส่วนที่เหลือก็จะมอบให้ทายาทเต็มจำนวนนะก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือแล้วก็สงเคราะห์สมาชิกกองทุนหมู่บ้านทั้งอำเภอบ้านนาด้วยครับกองทุนหมู่บ้านอำเภอบ้านนาเนี่ยโดยเฉพาะเงินทุนเนี่ยบางกองทุนที่เขาบริหารจัดการมีสมาชิกกู้ไปเป็นจำนวนมากนะครับยังขาดเงินทุนถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้สนับสนุนเงินทุนเติมกองทุนหมู่บ้านนะครับถ้าเกิดจะเติมก็น่าจะเติมเป็นในลักษณะที่ให้กองทุนที่มีความต้องการเพิ่มทุนนะครับถ้าเติมแล้วเนี่ยบางกองทุนที่เขามีสมาชิกกู้เยอะจะทำให้สมาชิกเนี่ยกู้ไปพัฒนาอาชีพของตัวเองได้มากขึ้นนะครับพูดถึงกองทุนสวัสดิการตรงนี้ได้รับความร่วมมือแล้วก็เห็นดีนะเป็นอย่างยิ่งเลยนะว่าช่วยเหลือในช่วยเหลือสมาชิกได้เป็นอย่างมาก
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน